สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านสวัสดีเพื่อนๆค่ะสวัสดี ที่เก่าเวลาเดิมนะคะสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ สักนิดนึงนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ก็สวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญกุศล เสร็จไปแล้วนะคะก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนิดนึงวันนี้ค่ะ วันนี้ ก็คือใกล้จะ ใกล้เข้าวันที่สำคัญแล้วนะคะวันที่สามนี่ก็จะเป็นวันเป็นวันพระนะคะเนาะเป็นวันพระใหญ่นั่นเองนะคะดิฉันก็จะ นี่ที่จริงแล้วถ้ามีเพื่อนดิฉันก็อยากจะไปถือศีลอีกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าดิฉันไปถือศีลก็จะมีคุณลุงเข้ามาดูแมวอะไรให้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปยังไงก็จะต้องทำอาหารไปถวายพระนะคะทุกคน วันนี้ดิฉันมีความ มีสตินะคะมีสติเพราะว่า อ่านธรรมะแล้วก็ศึกษาธรรมะทำให้เรามีสติมากขึ้น ทำให้ ทำให้เรา เข้มแข็งขึ้นมากวันนี้นะคะ ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมากสามารถที่จะไปดูภาพของลูกได้นะคะทุกคนธรรมดาแล้วดิฉันจะดูภาพเขาไม่ได้นะคะเพราะว่าดิฉันทำใจไม่ได้แต่วันนี้ดิฉัน เนื่องจากว่าได้ฟังธรรมได้อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างนะคะได้สวดมนต์ภาวนา แล้วก็ เข้าใจว่า คนเรา มีเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไปนะคะทุกคน ก็คือ คนเราเกิดมานี่ก็คือมีธาตุ ทั้งหมดหกธาตุนะคะดังที่พระอาจารย์สุชาติท่านได้เทศนาให้ฟังสอนนะคะ ก็เลยมีความเข้าใจขึ้นมากดิฉันก็เลยได้มาดูรูปของลูกสาวของดิฉันได้นะคะดู แล้วก็มีความภูมิใจมากเลยนะคะ มีความภูมิใจว่า เลี้ยงลูกมา แล้วก็ลูกทำความ ความสำเร็จ ในชีวิตก็คือหนึ่งศึกษาจนจบมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ ทำงาน ไปทำงานฝึกเรียนที่ต่างประเทศสำเร็จนะคะนั่นคือความใฝ่ฝันของลูกที่เขาอยากทำและเขาก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคนแม่ก็ได้คุยกับลูกบอกว่าเอ่อแม่ภูมิใจมากเลยนะที่ลูกได้ทำความฝันตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ ได้คุยกับเขา ก่อนที่เขาจะเสียนะคะทุกคนได้คุยกับเขาประมาณเอ่อดิฉันกลับมาจากเยอรมันแล้วก็ได้คุยกับเขาก่อนนั้นประมาณเอ่อสี่ สี่ สาม สี่อาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ได้คุยทุกอย่างกับลูกหมดเลยนะคะ ลูกก็ได้คุยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสั่งนู่นสั่งนี่บอกนู่นบอกนี่ไว้แบบคล้ายๆกับ จะไปอยู่ต่างประเทศยาวเลยนะอะไรอย่างนี้ฮะเราก็เลยคุยกันว่าจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตของเราใช่ไหมคะก็ได้คุยกับลูกทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งคุยกันไปคุยกันมา ก็ได้โต้เถียงกันด้วยนะคะทุกคน โต้เถียงกันรุนแรงมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเอ่อ ลูกจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ลูกชอบประเทศอะไร อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนหลายอย่างคือความเห็นมันไม่ตรงกันนะคะ คุณแม่ชอบแบบนี้นะ แบบนี้นะ แต่ลูกบอกแบบนี้ลูกไม่ชอบ โอเค ถ้าถ้างั้นลูกไม่ชอบก็ขอให้เลือกขอให้เลือกเอาเองแล้วกันนะคะ ก็คุยกันตกลงทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้กลับไปดูรูปของเขาในโทรศัพท์ของลูกนี่คือดิฉันก็ไม่ไม่อยากเข้าไปดูเลยนะคะ เพราะว่าไปเห็นรูปของเขาเนี่ยจะทำใจไม่ได้แต่วันนี้จิตใจของคุณแม่พร้อมมากแล้วนะคะ ได้เข้าไปดูรูปเก่าๆเกี่ยวกับเขาทำอะไรให้แม่ภูมิใจในนั้นเขาจะมีรูปของเขาเยอะมากนะคะ ซึ่งเราไม่เคยได้เอาเอาเรื่องราวของลูกเนี่ยมาโพสต์มาอะไรให้ใครได้รู้จักมากมาย เพราะว่าเราให้ความเป็นส่วนตัวของลูกมาก แม้กระทั่งวันนี้ดิฉันก็ขอพูดโพสต์โพสต์ในเอ่อใน Facebook นิดนึง แล้วก็ใน YouTube นิดหน่อย ก็ขออนุญาตลูกนะคะ บอกว่าแม่ขอโพสต์หน่อยนะ เพราะว่าอยากอยากแบบเอ่อให้ให้เอ่อเขาเรียกว่าอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยว่าเนี่ยแม่มีความภูมิใจตรงนี้ที่ลูกสำเร็จอะไรต่างๆ ที่ที่ลูกทำให้แม่เนี่ยแม่ภูมิใจมาก ก็เลยขออนุญาตลูกเนี่ยขอโพสต์นิดนึง เพราะธรรมดาแล้วเราจะเอารูปของเขาอะไรมานี่ไม่ได้เลยนะคะเขาจะเป็นคนเอ่อส่วนมีความส่วนตัวมากนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยพอทำแล้วก็แบบโอ้โหดิฉันก็ตื้นตันในหัวใจนะคะ ภูมิใจในตัวของลูกที่เขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแม่นี่ได้สำเร็จ ดิฉันก็นั่งร้องไห้ คิดว่าไม่เคยได้ร้องไห้เลยนะคะ ทุกคนไม่เคยได้ร้องไห้แบบนี้ตั้งแต่ลูกดิฉันเสียไปนะ วันที่ห้าที่หกนี่ก็จะครบสองเดือนนะคะ ทุกคนจะครบสองเดือนดิฉันยังไม่เคยได้ร้องไห้ วันนี้ดิฉันร้องไห้นั่งอยู่ที่นี่คนเดียวนะ แล้วก็ร้องไห้ออกมาแบบว่าร้องไห้ด้วยความที่ทั้งตื้นตันใจทั้งภาคภูมิใจ ทั้งความเสียใจด้วยนะคะ ไม่ได้กอดลูกไม่ได้พูดกับลูกนะคะ ก็วันนี้ก็ดูแล้วก็พูดไปแล้วก็ร้องไห้แล้วก็พูดกับลูกไปด้วยนะคะ ดิฉันก็คิดว่าลูกดิฉันก็คงจะรับรู้แล้วก็ได้ยินสิ่งที่แม่พูดว่าเรานี่รักเขามากจริงๆ เขานี่เป็นเหมือนแบบเหมือนดวงใจของเราเลยนะคะ เมื่อลูกจากไปดวงใจของแม่นี่ก็สลาย คือแต่ว่าแม่ก็เข้าใจแล้วก็ทำใจว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปจะช้าจะเร็วทุกคนก็ต้องไปเหมือนกัน ก็บอกกับลูกนะคะว่าขอให้ลูกอะไปเจอที่เขาเรียกว่าให้เจอแสงธรรมนำทางให้ลูกเนี่ยไปพบสิ่งที่ดีในวันที่ลูกเดินทางไปที่แบบเอ่อไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนยังไงก็คือขอให้ลูกเนี่ยได้ไปอยู่ในที่ที่สวยงามอย่างที่ลูกได้ปรารถนานะคะ ก็คือ ลูกจะปรารถนามากเลยนะคะ ลูกดิฉันจะเป็นคนที่ปรารถนาก่อนที่เขาจะไปนี่เขาจะชอบพูดว่าจะไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงอะไรของเขานะคะ ก็ก็จะเลือกมากเลยนะคะ ทุกคนคือจะไปอยู่ประเทศอะไรไปอยู่ประเทศอันไหนเขายังก็เลือกยังไม่ได้นะคะ ว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนก็มีแค่ออสเตรเลียหรือว่าอเมริกาสองที่แล้วก็ยุโรป แม่ก็บอกว่าให้ไปยุโรปไหมคะเขาก็บอกไม่เอาไม่ชอบยุโรปเพราะไม่อยากพูดภาษาอื่นเขาชอบอยากจะพูดแค่ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เลยอธิษฐานให้ลูกว่าให้ลูกของแม่เนี่ยไป อยู่ในภพภูมิที่ดีไปอยู่ที่สวยๆงามๆไปอยู่วิมานสวยๆดังที่ลูกได้ปรารถนานะคะ ทุกคนนั่นแหละก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนๆได้ฟังว่าธรรมะนี่ช่วยให้จิตใจช่วยเยียวยา นะคะเขาเรียกว่าที่ดิฉันฟังพระท่านเทศมาก็บอกว่า สวดมนต์นี่เหมือนยาทาภาวนาเหมือนยากินมันเป็นจริงดังนั้นเลยนะคะ ทุกคนดิฉันเจอกับตัวเองก็คือถ้าไม่มีธรรมะไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจดิฉันก็คงจะไม่เข้มแข็งมาแบบนี้นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุแบบนั้นดิฉันก็คงจะแบบ เป็นอะไรไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าดิฉันมีธรรมะและมีสติ นะคะ ทุกคนก็เลย เข้มแข็งขึ้นมานะคะ ก็เลยตอนนี้พยายามสวดมนต์แล้วก็ภาวนาอธิษฐาน ในสิ่งที่ดีๆนะคะ อุทิศบุญต่างๆที่แม่ได้ทำมา ไปให้ลูกนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้เขาได้รับบุญกุศลของแม่ แล้วก็ให้เขาได้ไปในในที่ที่สวยงามดังที่ลูกปรารถนานะคะ ทุกคนวันนี้ก็ คุยกันนิดหน่อยนะคะ วันนี้ไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ ทุกคนเพราะว่าร้องไห้มากตาก็เจ็บ <laughs> ร้องไห้นี่ไม่ใช่ว่าเสียใจหรืออะไรมากนะคะ คือมันมีทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ ทุกคนทั้งภูมิใจทั้งตื้นตันใจทั้ง ทั้งเสียใจเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างมันมารวมกันนะนั่งร้องไห้แล้วก็พูดนะคะ เหมือนเราได้พูดกับลูกแบบนี้เลยนะคะ แล้วดิฉันก็เอาแมวเข้ามากอดนะคะ มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหอยากกอดลูกแบบนี้มั่ง ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้กอดลูกเลยนะคะ ดิฉันกับลูกนี่จะเป็นจะอยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้กอดเขาแล้วเขาก็ไม่เคยกอดแม่นะคะ จะอยู่กันแบบ เขาจะเป็นคนที่ห้าวๆนิดนึงแล้วก็จะไม่มีความอ่อนหวานอะไรมาแม่คะแม่ขาอะไรไม่มีนะคะ นี่แหละ มันมันก็เป็นเสียดายโอกาสวันที่ลูกจากไปแล้วเราไม่ได้โอบกอดลูกอะไรที่แบบว่าแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ฝากไว้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ในวันที่ยังมีกันและกันอยู่เนี่ยขอให้แสดงความรักต่อกันให้มากๆนะคะ วันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นแค่ภาพถ่ายเห็นมีแค่ความทรงจำดีๆต่อกันนะคะ แต่แม่ก็ ภูมิใจนะคะที่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ลูกปรารถนานะคะ คือไม่เคยเหนื่อยหรือท้อเลยนะคะ เราได้ทำเพื่อลูกแล้วเราจะมีความสุข เราจะมีพลังสู้ต่อเสมอเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ คุยเบาๆแค่นี้ให้เพื่อนได้ฟังนะคะ วันนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาสวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญด้วยกันนะคะ วันนี้โมทนาบุญด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ